ญี่ปุ่นและจีน ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นและการพยายามลดความตึงเครียด ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและจีนกำลังเดือดร้อน หลังจากการประกาศของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ทาคาอิจินะในเรื่องของไต้หวันทำให้จีนไม่พอใจ จนสถานการณ์กลายเป็นการปะทะที่เต็มไปด้วยความรุนแรง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมญี่ปุ่นถึงต้องการลดความตึงเครียดกับจีน มีเรื่องอะไรซ่อนอยู่หลังจากการประกาศที่ดูเหมือนไม่ได้กระทบทันทีนี้ การส่งทูตพิเศษ กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น ส่งทูตพิเศษ มาซาอากิ คานาอิ ไปปักกิ่ง เพื่อพบกับหลิวจินซง คู่เจรจาฝ่ายจีน การกระทำนี้เป็นการแสดงถึงความตั้งใจจะลดความตึงเครียด และผลกระทบที่เกิดจากการประกาศของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น คำร้องขอของญี่ปุ่น ทั้งสองประเทศยังคงมีช่องทางการสื่อสารเปิดอยู่และญี่ปุ่น ได้ยื่นคำร้องขอให้จีนดำเนินการอย่างเหมาะสม พร้อมกับวิจารณ์ต่อการเตือนภัยของจีนที่ห้ามประชาชนไปญี่ปุ่น ความกังวลของไต้หวัน นายกรัฐมนตรีไต้หวันไล่ชิงเต๋อแสดงความกังวลต่อการกระทำของจีน โดยกล่าวว่าจีนกำลังดำเนินการโจมตีหลายมิติต่อญี่ปุ่น และเรียกร้องให้ประชาคมโลกใส่ใจต่อสถานการณ์ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่สนใจความตึงเครียด ระหว่างสองประเทศอาจยังคงอยู่ต่อไปนาน และนักวิเคราะห์บางส่วนเชื่อว่าจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ นักวิเคราะห์เชื่อว่าการเรียกร้องให้ญี่ปุ่น ถอนคำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จะเพิ่มความกดดันให้กับญี่ปุ่นมากขึ้น และอาจทำให้สถานการณ์แทบจะไม่สามารถแก้ไขได้ และจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจจีน แสดงความกังวลต่อนโยบายความมั่นคงของญี่ปุ่น โดยเฉพาะกับประเด็นหลักการไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์สามข้อ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าญี่ปุ่น เริ่มมีเสียงสนับสนุนให้ตีความหลักการนี้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น สหรัฐอเมริกาแสดงความเห็นที่สนับสนุนให้กับญี่ปุ่น โดยเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่น ได้โพสต์ข้อความวิจารณ์ต่อกงสุลจีนบทสรุปคือความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ แต่ที่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจถ้าการขัดแย้งยังคงอยู่ต่อไปจะมีผลต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศอย่างไร จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนอย่างไร คุณคิดว่าสถานการณ์จะไปถึงจุดสิ้นสุดอย่างไร แหล่งข้อมูล กลุ่มสื่อต่างประเทศและภาพถ่ายจาก เอ เอฟ พี